สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อเรื่องว่าสัตว์รอบตัวเราที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการทำต่อเนื่องจากส่วนที่เราทำในครั้งที่แล้วนะลูกนะ กิจกรรมสำหรับในเรื่องนี้นะคะครูออยนะคะก่อนหน้านี้คือให้นักเรียนนะลูกทำการบันทึกผลการทำกิจกรรม โดยมีนะคะในส่วนของอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ แล้วก็ลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์เนี่ยมาให้นักเรียน จากนั้นให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้มาเติมเข้าไปในตาราง บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางประเภทสัตว์บางประเภทเนี่ยอาจจะเติมแค่อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ส่วนสัตว์บางประเภทเราอาจจะเติมว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาคืออะไร ซึ่งกิจกรรมที่ครูออยกำลังอธิบายอยู่ตอนนี้เราได้ทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แมว การเคลื่อนที่ของเขาคือเดินหรือวิ่ง เพราะฉะนั้นแมวใช้ขาในการเดินหรือวิ่งนะคะ ถัดมาคืองู อวัยวะในการเคลื่อนที่ของงูคือกล้ามเนื้อ ซึ่งงูใช้กล้ามเนื้อในการอะไรลูก ในการเลื้อยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ครูออยกำลังกล่าวตรงนี้เราทำมาแล้ว อยู่ในหน้าที่ 70 แล้วก็หน้า 71 นะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำต่อจากในส่วนที่เราเคยทำมา ยังเป็นกิจกรรมเรื่องเดิมลูก แต่จะเป็นการทำต่อนะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาทำต่อในหน้าที่ 72 แล้วก็หน้า 73 ค่ะ โดยตัวอย่างของหน้า 72 และหน้า 73 นะคะครูออยก็ได้สแกนเข้ามาไว้แล้วอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลย สิ่งที่ครูออยกำลังเปิดตอนนี้คือหน้า 72 ค่ะ จากกิจกรรมนะคะให้นักเรียนมาทำคำถามหลังกิจกรรม โดยให้เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ 1 สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ขาในการเดินหรือวิ่ง นักเรียนคิดว่าอะไรลูกเคลื่อนที่โดยใช้ขาในการเดินหรือการวิ่งอ่ะนักเรียนคิดว่าอะไรคะ แมว ปลาแล้วก็กบ นักเรียนคิดว่าอันไหนหรือสัตว์ข้อไหนใช้ขาในการเดินหรือวิ่ง เพราะฉะนั้นตอบแมว เราก็จะติ๊กถูกที่คำว่าแมวนะคะอ่ะเดี๋ยวครูออยติ๊กให้ใหม่ เอาความหนาของเส้นเพิ่มอีกสักหน่อยอ่ะโอเค จากนั้นข้อที่2นะคะ สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ขา ในการเดิน ซึ่งการเดินของเขาเราเรียกว่าคลาน มีงู มีนก และมีเต่า เพราะฉะนั้นสัตว์อะไรลูกเคลื่อนที่โดยการคลาน ก็ตอบเต่านะคะ ซึ่งจะมีให้นักเรียนทำทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เหมือนกับตัวอย่างตรงนี้เลย มีในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะลูกหน้าที่ 72 นะคะ ครูออยพาทำ2ข้อง่ายๆ จากนั้นในหน้าที่ 73 จะเป็นการสรุปผลของการทำกิจกรรม ในเรื่องของอวัยวะต่างๆ ที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ โดยมาในลักษณะของแผนผัง จะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด 7 คำ ซึ่ง 7 คำก็คืออยู่ตรงนี้เลยลูก มีคำว่าเลื้อย คำว่าปีก คำว่าคลาน วิ่ง ครีบ ขา แล้วก็กระโดด ซึ่งนักเรียนจะต้องนำคำที่กำหนดด้านบนนี้นะคะ ก็คือ 7 คำ มาเติมลงไปเพื่อให้แผนผังสรุปอวัยวะและลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์นั้นถูกต้องนะลูกนะ ก็จะเห็นว่าในเรื่องของอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในหน้า 73 ให้คำว่ากล้ามเนื้อมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะใส่คำว่าขา เพราะมีคำใบ้คือคำว่าเดิน ตรงนี้เราใส่คำว่าขานะคะขออาขา ครูออยอาจจะเขียนช้าหน่อยนะลูก จากนั้นเราใช้คำว่าขาไปแล้วเราก็ตัดออกไปนะคะ ถัดมาว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นอวัยวะที่ใช้ในการว่ายน้ำนักเรียนคิดว่าใช้อะไรลูก ใช้อะไรคะ ปลาใช้อะไรในการว่ายน้ำ ใช้ครีบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เขียนคำว่าครีบคอ รอ เขียนสวยๆเลยนะลูก คอรอ อี ตามด้วยตัวสะกดคืออะไรคะ บอใบไม้ คำนี้ก็อ่านว่าครีบ และเราใช้ไปแล้วเราก็กากบาทออกก็ได้นะคะ จากนั้นใช้บิน สัตว์ใช้อะไรในการบินลูก ใช้อะไรคะ ใช้ปีก เพราะฉะนั้นปออะไรลูก ปอ อี กอ ปีกนะคะ ฝึกเขียนแล้วก็ฝึกสะกดไปด้วย คำว่าปีกเราใช้แล้วเราก็ กากบาทออก จากนั้นจะเห็นได้ว่าในส่วนของการเติมอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ เราเติมได้ทุกช่องแล้ว มีขาใช้ในการเดิน มีครีบใช้ในการว่ายน้ำ มีปีกใช้ในการบิน ส่วนกล้ามเนื้อที่เขาให้มา ยังไม่ได้เติมว่ากล้ามเนื้อใช้ทำอะไร เพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยกันค่ะว่ากล้ามเนื้อเอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ในลักษณะใดลูก ลักษณะอะไรคะ เหลือคำว่าเลื้อย เหลือคำว่าคลาน แล้วก็เหลือคำว่ากระโดด นักเรียนคิดว่าเราควรเติมคำว่าอะไรลูก ควรเติมคำว่าอะไรคะ เติมคำว่าเลื้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำว่าเลื้อยนะคะอ่ะ ลอเอือเรือ เรือยอเลื่อย เลื่อยไม่โทเลื้อย หรือใครจะสะกดว่าลอเอือยอเลื่อย ไม้โทเลื้อยก็ได้นะลูกนะ สระเอือ ตามด้วยตัวสะกดคืออะไรนะลูก ตามด้วยตัวสะกดคือยอยักษ์ แล้วมีวรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ จากนั้นครูออยก็กากบาทออกไป ซึ่งขาจะเห็นว่าในช่องของขาเนี่ยสามารถเติมได้อีก เด็กๆคะ นอกจากขาที่ใช้ในการเดินแล้ว นักเรียนคิดว่าขาเนี่ยยังใช้ในการอะไรได้อีก อย่างเช่นกระต่ายใช้ขาในการกระโดด แล้วก็กบก็ใช้ขาในการกระโดด เพราะฉะนั้นตรงนี้เติมคำว่า กระโดดนะคะอ่ะกระโดดกรอากระกรอากระ เขียนให้สวยกว่าครูออยเลยนะลูก ดอ โอ ดอ โดดนะคะ นอกจากกระโดดแล้ว ยังใช้อะไรอีกลูก อย่างเช่นเต่า เต่าเขาใช้ขาในการเคลื่อนที่ ซึ่งการเคลื่อนที่หรือการเดินโดยใช้ขาของเต่าเนี่ย เราเรียกว่าเต่ากำลังคลานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเติมคลาน คอ ลอ อานอ คลานนะลูก ซึ่งคลานคำนี้นะคะ ไม่ใช่คออานอคลานนะ เป็นคลานที่เป็นคำควบกล้ำ ซึ่งคำควบกล้ำก็คือยังไงลูก คือพยัญชนะ2ตัวอยู่ติดกันโดยอยู่ต้นของพยางค์ คลานก็คือคอรออานอคลานนะคะ จะเห็นได้ว่าเราได้ใช้คำ ไปแล้ว เหลืออีกหนึ่งคำคือคำว่าวิ่งอ่ะ ก็เติมลงไปเลย วออีงอ วิ่ง ไม้เอก วิ่ง ก็กากบาทออก เพราะฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมหน้า 73 สรุปนะคะ จะทำให้เราเห็นว่าอวัยวะและลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์เนี่ย ถ้าเราแบ่งอวัยวะออกมา ก็จะมีขา มีกล้ามเนื้อ มีครีบแล้วก็มีปีก ซึ่งขานะคะลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะใช้ขาในการเดิน ใช้ขาในการกระโดด ใช้ขาในการคลานแล้วก็ใช้ขาในการวิ่ง ส่วนกล้ามเนื้อนะคะ สัตว์ก็จะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ ซึ่งเราเรียกว่าการเลื้อยนะลูกนะ และครีบนะคะก็คือเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะของใช้ในการว่ายน้ำนะคะ และสุดท้ายเลย ปีกก็คือใช้ในการเคลื่อนที่โดยการบินนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถที่จะแคปหน้าจอเพื่อเอาไปเติมลงหน้า 73 หรือจะดูให้ครบแล้วค่อยไปฝึกทำเองก็ได้นะลูกนะ ส่วนวันนี้นะคะฝากกิจกรรมในหน้า 72 และหน้า 73 ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปอ่านทบทวนในเล่มแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ว่า สัตว์แต่ละชนิดนั้นเขาใช้อวัยวะอะไรในการเคลื่อนที่ และอวัยวะต่างๆนั้นใช้เคลื่อนที่ในลักษณะใดนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ